สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูยุในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรายังอยู่ในหัวข้อการวาดภาพศิลป์ วันนี้เราเรียนเรื่องการสร้างสรรค์งานวาดภาพระบายสีด้วยสีไม้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ สร้างสรรค์งานวาดภาพระบายสีตามจินตนาการได้ ภาพระบายสีหมายถึง เป็นการวาดภาพโดยใช้พู่กันหรือแปรง หรือวัสดุอย่างอื่น มาระบายให้เกิดเป็นภาพ การระบายสีต้องใช้ทักษะการควบคุมสีและเครื่องมือมากกว่าการวาดเส้น ผลงานการระบายสีจะสวยงามเหมือนจริง และสมบูรณ์แบบมากกว่าการวาดเส้น ดินสอสีมีลักษณะเป็นสีผงละเอียดผสมไขมันสัตว์ หรือขี้ผึ้งอัดเป็นแท่งหุ้มด้วยไม้แบบดินสอ สีที่ระบายจะทึบแสง เรามาดูตัวอย่างการสร้างสรรค์งานวาดภาพระบายสีด้วยสีไม้กันค่ะ อีกตัวอย่างการสร้างสรรค์งานวาดภาพระบายสีด้วยสีไม้ เป็นภาพง่ายๆ ที่เราชอบหรือที่เราประทับใจหรือที่เราอยากจะวาดก็ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการวาดภาพด้วยสีไม้ กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีด้วยสีไม้ให้สวยงามตามจินตนาการ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ